ยะโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิจปานังชีวิตาโวโรเพตาเตนะสาเจนะโสติเตโหตุโสติกาภาสโพชังโคสติสังขาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสติโพชังคาจตถาปเรสมาตุเปขโพชังคาสเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภหุริกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกาสมิงสมเยนาโถโมคาลานันจะกาสปังกิลาเนทุขิเตติสวาโพชังเกสาตเทสยิเตจะตังอภินันติตวารโรคาโมจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกรัญเยนาภิปิริโตจุนทาเทเรนะตัญเยวปนาเปตวานาสาธรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาโวทาสิธานโสเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาเตนานัมปิมเหสินางมาคาอัตกิเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวาเจนะโสติเตโหตุสัพพทา